สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ อันนี้บรรยากาศ ด้านหน้าเวทีครับ ที่งานบั้งไฟครับ เทศบาลตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์จักโลเบิร์น
มื้ออื่นบ่ทันได้จับ
เกือบสามหมดเลย
แม่นบ่ทันได้จับ
สองเจ็ดกว่า
ตอนนี้ก็บั้งไฟยังจุดบ่ทันเบิดเหลืออยู่สองบั้งเห็นเพิ่นประกาศ
แม่นบ่
แม่น
เขาว่า
ตะไลล้านขึ้นไปแล้วหันเห็นควันอยู่ขี่มาแนมมาใกล้ๆน่ะ
เขาว่าแสนมันหมดสิบแปดนิดนิดนี่แหละโอ้ยบังสิบล้านนะโคตรโคตรโห่ว่าสัตว์
ตะไลสิบล้านนะ
เออ ได้สิบล้าน
ครับ นี่คือหน้าเวทีมื้อนี้บ่ค่อยแคบแหน่จักหน่อยครับเป็นงานฟรีครับ
แคบแคบหายใจบ่ออกดอก
ข้างล่างมีหลายเวทีเนาะพอกันใช่เนาะมี
สองเวที
ไอเวทีคอนเสิร์ต
อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษใครมาก่อนได้ถ่ายรูปนะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เริ่มมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมาหลายครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับ งานใหญ่ระดับจังหวัดระดับประเทศตะไลสิบล้านครับ เป็นงานมีชื่อเสียงครับเพิ่นจัดประจำทุกปีสาดเต็มเหรอมาซาบ่มีหม่องนั่งแท้พอกันชัย <laughs> สถานที่บ่ค่อยใหญ่งานฟรีครับมื้อนี้
ถนนเนี่ยสิเต็มหมดเลยมั้ย
เต็มแล้ว
ปกติเขาจ้างแต่ทีมงานวิรพงษ์ได้อยู่นี่
งานฟรีมื้อนี้งานฟรีเนาะงานฟรี
เอาไปโหลดอยู่พุ่นเด้ออยู่นี่โหลดบ่ได้มี ไวไฟ
นะอุ๋งอิ๋งบอก
ขออนุญาตขอเป็นแถวเดียวนะจ๊ะไม่ออกจากแถวเด้อสลับกันนะคะคนละนิดคนละหน่อยนะคะคุณแม่
ด้านหน้าก็ของขายหลายอย่างครับมื้อนี้ งานใหญ่อีหลีครับ
เอาพระเอกไว้มาถ่ายรูปน้ำแน่
เข้ามาเทื่อสิเข้ามาได้ครับ
อันมันนำ
แม่หน่อยมานำอยู่ครับ
เอาอยู่ลางลาง
ครับอยู่ข้างหลังเวที โอ้เทื่อสิเข้ามาได้รถหลายอีหลีครับ
รถหลาย
ครับรถติดเลย หาหม้องจอดยาก
เราเป็นสาวแล้วก็ เบิ่งหมอลำบ่เป็นก็ก็มาเบิ่งเป็นย้อนเรา ถ่ายรูป
เวทีก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นคานขึ้นไฟเรียบร้อย
น้องโซเฟียมาอยู่มื้อแลง
บ่รู้คือกันครับบ่รู้คือกัน ครับ
ขอถ่ายรูปนะครับพ่อเอก
ได้ครับได้
เออเดี๋ยวเงินเดี๋ยวลา
อายุอายุแปดสิบแล้วเนี่ย แปดสิบแปดสิบยิ้มแม่ยิ้ม
คนหลาย
แปดสิบอายุแปดสิบอายุแปดสิบ
โอ้ครับ แม่
แม่เนาะ
อายุแปดสิบแล้วครับ
พระเอกเป็นจักปี
สี่สิบสองครับ ครับ
สัญญาณเน็ตนะครับวันนี้นะครับทุกเครือข่ายนะครับเน็ตมาไม่ได้เลยเน็ตตุยครับผมภาพภาพเสียงก็อาจจะไม่คมชัดนะครับผม วันนี้ก็ ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะครับผม วันนี้สัญญาณไม่ได้
เสื้อมีขายครับ ตอนนี้เสื้อกำลังไปเอาอยู่ ขายอยู่หน้าเวทีเหรอครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางกุฉินารายณ์ครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ มีหลายสี บรรยากาศครึมๆเนี่ยจักหน่อยครับ เข้าสู่ หน้าฝน แบบเต็มโตแล้วครับช่วงนี้
หลานนอนแล้วก็มา
โอ้ แม่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพอที่ตายอยู่ไหน
เอาแล้วยางนี่ เตยไปเอาเหรอตัวเอากุญแจรถไปเหรอ ขายอยู่ข้างหน้านี่แหละ
จะไปเอาน้ำไผ่
ไปไปนำกันบ่เอากุญแจจากนี่ไป
เสืออยู่บ่จ้ะ
สวัสดีครับ พูดในพอชิตานางอยู่นั่น เตยไปเอาเสื้อ โอ้มื้อนี้คึกคืนแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันออกมาจากบุญบั้งไฟครับยังหลายอยู่ บั้งไฟจูดบ่ทันเบิด เห็นเพิ่นประกาศว่าเหลืออยู่สองบั้ง เพื่อสิเข้ามาได้กัน รถติดคักครับ
บ้านเราบอกว่า
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับ ครับ เขา ข้างหน้าเขาวานเบิดแล้วครับเหลือแต่หน้าผมวานในวาน ใกล้ใกล้สิวานแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ